วันนี้ครับ มาติดตามผลงานต้นแบบสแตนเลสการช่างนะครับ งานทำกั้นบันได ราวบันได ตึก7ชั้นครับ กับราวกันตก7ชั้นนะครับบนดาดฟ้านะครับ ชุดนี้เรา ทำบันได ขึ้น มาจากชั้น1ถึงชั้นลอยชั้นที่7นะครับ งานกำลังประกอบอยู่นะครับตอนนี้ อยู่บนอาคารสูงนะครับ ตึก6ชั้นชั้นลอยชั้นดาดฟ้าชั้นที่7นะครับเรากำลังทำ ราวบันไดกันตกกับราวบันไดนะครับยาวเลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนขั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนจะติดช่องตรงนี้นะ ช่องแล้วเรา กำลังเก็บสีโป๊สี ทำให้ เก็บงานเก็บสีทั้งหมด ขึ้นก็ได้สวยงามนะครับ โซนนี้ โซนตรงนี้นะครับโซนตรงนี้จะมีบันไดลิงขึ้นไปนะครับตอนนี้เรารอ ทำขึ้นไปใหม่ทำบันไดลิงขึ้นไปเพื่อที่ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ เดี๋ยวจะได้ขึ้นติดตั้งยังไงเดี๋ยวเรา จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กรุณาติดตามผลงานต้นแบบสแตนเลสการช่างอีกทีหนึ่งนะครับ